โตแล้วครับ ผักสวนครัวครับนี่ มี หอมนะครับ หอมมีผักกาด ผักกาดนะครับผักกาดหิน มีคะน้านี่ครับกำลังเกิดนี่ นี่โตแล้วครับได้กินแล้ว ต้นนี้ม่อนไข่ครับ ม่อนไข่กำลังสวยเลย นี่มันมะละกอครับนี่ต้นเตี้ย มีลูกเลยครับนี่ ลูกอย่างโตเลย นี่ กะเพรา เพรานะครับ ต้นไผ่สามต้น ต้นม่อนไข่นะครับม่อนไข่ ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง มันเป็นใบเตย ข่า